ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ อันนั้นว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม ฮะตรงนี้บอกเหนื่อยเหรอ ร้อนไหม ก็ร้อนจริงๆนั่นแหละ มากันตั้งแต่กี่โมง ตีห้า
ตีห้า
ห้างยังไม่เปิดเลย
มารอคิวมารอคิว
มารอ
ชอบหนังไหม
ยังไม่ได้ดูเลย trailer เป็นยังไงบ้าง จะไปดูหนังไหมเนี่ย ดูกี่รอบ ประมูลเปิดประมูลดีกว่า
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาทางฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มาตั้งแต่กี่โมง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ อะไรนะ คิดถึงมากเลย คิดถึงทุกคนมากเลย ฮะ อยู่แป๊บเดียวเอง พูดช่วยพูดด้วยสิ
ก็เห็นพูดอยู่ไง คิดถึงบิวกิ้นไหม พี่ก็คิดถึง บิวกิ้นคิดถึงพีพีไหม
ก็ได้คิดถึงก็ได้ มีใคร มีคำถามมีอะไรไหมครับ
คำถาม
มาแล้วนี่ไว้ รักพี่เป็นควายใช่ไหมเนี่ยคนนี้
นี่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 
เอ๊ะ ว่ายังไงจ๊ะ
คำถามมีอยู่ว่า
คิดไม่ออกแล้วว่า บิวกิ้นชอบตัวเองไหม มุกมีมุกด้วยป่ะเนี่ย
บิวกิ้นหลงตัวเอง
มีมุกใช่ไหมชอบ เฮ้ย เราใช้ใหม่ด้วยกันนะเราจะได้ให้เขา
อ่า
สื่อสารด้วยมีไหมมีใครมีอะไรมีไหมอ่ะมีอ่ะมีอ่ะ
บิวกิ้นพีพี 20 มีนาคมนี้ ซองแดงแต่งผีแล้ว แล้ววันที่เท่าไหร่จะแต่งงานกันคะ
เขาก็แต่งกันแล้วในเรื่องไง
เอามีใครถามอะไรอีกไหมจ๊ะ
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้
อะไร
เขาบอกขอถามหน่อยค่ะ นี่
เขามีคำถามมาด้วย
พี่กินกำลังจะได้รับปริญญาโทแล้วแล้วพี่กินมีที่รักหรือยังคะ มียังคะที่รัก
ไม่มีโสดไหมคะ ฝั่งนู้น
นี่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 
ฝั่งนู้น
คนนี้คนนี้คนนี้ มีอะไรจะถามค่ะว่า
วันนี้โสดพรุ่งนี้โสดไหมคะ
ถามฉันเหรอ ถามผมเหรอ ทุกคนอ่ะเราตอบก่อนเลยพรุ่งนี้ มันชื่อ พีพรุ่งนี้อ่ะ
ถามค่ะถาม
ถาม
พี่โสดทุกวันนะคะ
พี่กินกลับจากลอนดอนแล้วได้รับพลังจากพี่พีพีหรือยังคะ
ได้รับอะไรนะฮะ
พลัง
พลัง
เติมพลังหรือยังคะ
นี่แค่เจอก็มีพลังแล้วฮะ เขาเป็นคนมีไฟ
พี่พาชิน
เฮ้ยพอแล้ว
ค่ะ
เฮ้ยก้มหน่อยเนี่ยอ่ะ
เวลาเติมพลังเติมยังไงเหรอ
ฝั่งนี้ขายจิ้นไปฝั่งนู้นดีกว่า เติมมาไงก็เติมตลอดนี่ไง ท่านมีคำถามอะไรไหมครับ ท่านต่ออ๋อ
เอามุมโน้นมุมโน้นสุดมุมโน้นสุดมุมโน้น
มันจะไอไหนแล้ว ไปทางไหนคุณจะไปทางไหนทางนี้เลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ หนูเอง
คนไหนคนไหนคนไหน
คนไหนคนไหน
ซองแดงแต่งผีแล้วแล้วเมื่อไหร่จะซองแดงแต่งพีพีคะ
ซองแดงแต่งพีพีก็เดี๋ยวตรุษจีนค่อย ว่ากันครับผม ซองแดงหมายถึงว่าซองแดงให้พีพีใช่ไหม ซองแดงคงให้ตังค์
คำถาม
อ่ะคนไหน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 
คนไหน คนไหนคนนี้อ่ะ
น้องยังมีเรียกคุณสามีค่ะให้ฟังอีกรอบได้ไหม
ยังไม่ได้แต่งค่ะเรียกไม่ได้ อยากฟังใช่ไหม ไปดูในเรื่อง
อ่า
ถามอีก
คนไหนคนไหน โอ้ยผมเท่มากเลยพี่
พี่พีพีว่าบอกว่าความโสดไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แล้วพี่พีพีไม่โสดนี่คือยังไงคะ
เราชื่ออะไรคะ
อ่าจดชื่อเหรอ
เป็นคำถามที่ดี
อ่า
ขอปฏิเสธพี่ขอปฏิเสธ
การตอบคำถามเหรอ
ว่าพี่ไม่โสด
โอ้ เลี้ยงไก่มากเลี้ยงไก่มากโอ้ ถามมาถามมาถามมา
วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาให้ของขวัญหรือยังคะ
ถามเขาหรือถามผม วันวาเลนไทน์ให้ของขวัญหรือยัง
นึกว่าทุกวันจะสำคัญซะอีก
เออ
เอาดิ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 
ก็ถูกแล้วเห็นพ้องต้องกัน
ขอถามหนึ่งคำถามเราถามไปแล้วไง ของคนนี้ แล้วเราเตรียมกันหรือเปล่า
พี่พีพีคะถ้าพี่พี
ฮะ เขาจะถามมัน
พี่บิวกิ้นถ้าพี่บิวกิ้นโสดพี่พีพีก็โสดทำไมไม่ลองมารักกันล่ะคะ
รักกันอยู่แล้ว อ่ะคนไหนคนไหนเอาถามถามถาม
เอาเดี๋ยววางนี้วางนี้วางนี้
อ้าว
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะถามบิวกิ้นว่า จะไปขึ้นเกตคอนพีพีไหมคะเราจะร้องเพลงอะไรคะ hint ให้หน่อย spoil spoil
ไม่รู้เขาอยากให้ขึ้นหรือเปล่าเลย
เอา
เขาไม่ได้ชวนนะผมจะไปเสนอหน้าเขาไปได้ไง
อยากร้องเพลงรักไม่ใช่หรอ
ฮะอยากถามอ่ะถามมา
อยากถามบ้าง
ถ้าเป็น guest ในคอนเสิร์ตใช่ไหมอยากรู้ว่าจะอยู่ใน part ไหนเหรอของพีพี
อยู่ใน part ไหนต้องถามเจ้าของคอนเสิร์ตเขา
โยนเลยนะ
เอาว่าคอนเสิร์ตเธอนี่
ฮะ คนไหน อยากถาม
ขอถามพี่กินได้ไหมคะว่า 30 เมษายนนี้จะมั่นก่อนหรือว่าแต่งเลย 30 เมษายนนี้จะมั่นก่อนหรือว่าแต่งเลย
30 เมษา ก็ Happy Birthday เขาก่อนสิ
เป็นครั้งแรกที่ป้าได้มาดูสองคนดีใจมาก ช่วยกอดกันให้ป้าดูหน่อย
ผมว่าน่าเสียนะไม่ป้านะ ใครมีคำถามใครมีคำถาม ผมมี นี่ไปเรียนหนังสือกันมาวะเนี่ยสองคนเนี่ย แซว
ฝั่งไหน
ฝั่งนี้ ทางนู้นทางนู้นทางนู้นไปหาน้องเด็กน้องเด็ก
น้อง
อะไรนะ ตอบไปแล้ว หนูชื่ออะไรคะ ไข่เจียว มีพี่น้องหรือเปล่า อยู่ระยองเหรอ ระยองมีไข่เจียวมีพี่น้องไหมครับ ไม่มี อ้าว ถามเลยต่อ อายุเท่าไหร่ละครับ พี่พีพีเป็นคนยังไงอ่ะ
ป้าก็ยังดูออกเลย
เดี๋ยวรอเขาโตอีกหน่อยนะ เดี๋ยวถามอีกที
ฮะ
ก็สวยดีสวยดีสวยดีพอได้พอได้
อยากเห็นกอด ของดีเขามีรอบเดียวค่ะ เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปซ้อม
พีพีต้องไปซ้อมคอนเสิร์ตต่อนะ ให้กำลังใจพีพีหน่อยเร็ว มีใครไปคอนเสิร์ตพีพีบ้าง บัตรอะไรนะ บัตรกดยากมาก ทำไมอ่ะ อะไรนะ คนอื่นกดไปหมด ก็เขาเป็น global superstar เขาจะคนจะดูไม่เต็มได้ยังไงล่ะ วะ ฮะให้กำลังใจตลอดเวลาอยู่แล้ว มีใครไปดูรอบวันที่ 9 บ้าง ใครดูวันที่ 8 อันหนาไม่พลาดหรอกนะ ไม่ใช่ 90 หรอกนะ รู้ตัวนะ89นะ รู้ใส่ใจรู้ เตรียมเหยียบเลยเมื่อกี้ทำหน้าเลยเตรียมเหยียบเลย อะไรนะครับ ผมกลับอยู่แล้วที่นี่คือบ้านของผม อะไรนะ กลับมาอีกสิไม่มีอยากอยู่ถาวรหรอกเดี๋ยวก็กลับมา ฮะ รู้ได้ไงเขาอยู่ไหน
เขาบอกว่าขอเป็นเซลฟี่ 360 องศา
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม มา
อย่าลืมแต่งรูปให้นะ
เขามี AI ค่ะ
เดี๋ยวจัดให้เต็ม 100% เลย
หนึ่งสอง โอเคเดี๋ยวหนึ่งสองสามเดี๋ยว กรีดกรีดพร้อมกันนะกรีดกรีดนะ
โอเคโอเค
กรีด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 
โอเคโอเค
หนึ่งสอง
อ่ะต้องไปจริงๆแล้วนะทุกคน พีพีมีซ้อมคอนเสิร์ตต่อ ขอเสียงให้พีพีอีกทีนึงได้ไหม
ไปเจอกันที่คอนเสิร์ตนะครับ ก็ part สุดท้าย อยากขอบคุณแฟนๆ
ได้
ก็ ดีใจมากๆนะครับ เป็นโหบางคนก็เจอหน้ากันมา 4-5 ปีแล้ว แล้วก็บางคนก็เพิ่งเจอกันวันนี้ด้วย ก็อยากขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ให้การ support ทั้งพีด้วยแล้วก็บิวกินด้วยเราสองคนมากขนาดนี้นะครับ ดีใจทุกครั้งแล้วก็มีความสุขทุกครั้งมีความสุขไหมที่เราได้เจอกันวันนี้
เราต้องพูดว่าเราต้องหมุนไปเรื่อยเป็นไฮดรอลิก
ได้นะ ก็ มันกำลังจะซึ้งไง
อ๋อโอเคโอเค
ก็ดีใจดีใจจริงๆครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆรางวัลด้วย มีรางวัลที่ไปไม่ได้ไปรับเหมือนกัน ก็คือ Line Melody แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การ support พวกเราสองคน แล้วก็รักในผลงานทุกๆอย่างที่พวกเราสองคนทำแล้วก็หวังว่าเราจะได้เดินทางไปข้างหน้าด้วยกันเรื่อยๆนะครับ พูดละกันพูดมันซึ้งละกัน
อะไรนะ
พูดมันซึ้งละกัน
โถ ไม่ได้พูดเอาซึ้งอยู่แล้วพูดเอาความจริงใจ เฮ้ย ทัว ครับก็ ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีโอกาสได้เจอทุกคนแบบอบอุ่นมากๆเลยแล้วก็ได้มาเจอพร้อมพีพีด้วยนะครับขอบคุณทุกคนบางคนมาแต่เช้านะบางคนมาจากไกลเลยนะมาจากต่างจังหวัดมาจากต่างประเทศนะก็ขอบคุณทุกคนที่มาเจอกันนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ดีใจที่ได้เบรกกลับมาแล้วก็มาเติมพลังให้กันและกันนะผมก็เติมพลังทุกคนทุกคนเติมพลังให้ผมเหมือนกันนะครับแล้วก็เติมพลังให้พีพีด้วยที่พีพีทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ ดีใจที่ได้กลับมาเจอสั้นนะแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะได้เจอกันอีกนะครับยังไงก็ ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันมาตลอดเช่นกันนะครับขอบคุณสำหรับรางวัล Line Melody ของผมทั้งสองรางวัลด้วยนะก็ไม่มีโอกาสได้ไปรับเหมือนกันส่ง พี่เบลสุพลนะครับผมนักร้องตำนานของประเทศไทย ให้ได้รับเกียรติไปรับแทนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะแล้วก็ หวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ แล้วก็หวังว่า จะเห็นทุกคนไปดู PP ที่เป็นเวอร์ชั่นที่เก่งที่สุดในวันที่8 กรกฎาคม ขอบคุณนะครับ ไปเดินละเดิน
2,000 ล้านไปเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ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 บ๊ายบายครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอกันครับเจอกันครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เจอกันครับ
ตัวโดน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลับบ้านปลอดภัยดูแลสุขภาพด้วยนะไข้หวัดใหญ่ระบาดนะจ๊ะ
บ๊ายบายเจอกันครั บ
ดูแลสุขภาพนะ
บ๊ายบายเจอกันครับเจอกันครับ บ๊ายบาย
เจอ